ท่านผู้ชมครับตอนนี้ทอผู้เฒ่ามุ่งหน้าสู่อำเภอสังขละจังหวัดกาญจนบุรี หนทางนี่โอ้โหไม่ธรรมดาครับตอนนี้ลงเขามีระยะทางยาวต้องใช้เกียร์ต่ำครับตอนนี้ใช้ แอล หนึ่ง เลย ชันมาก <laughs> อู้ ขับอ้อมมาเรื่อยๆนะครับออกจากทองผาภูมิมา ทางคดเคี้ยวมากเลยนะครับไม่ใช่พอสมควรทุกคันต้องใช้เกียร์ต่ำถ้าเกียร์ธรรมดาก็เกียร์หนึ่งแล้วครับ อัตโนมัติก็ แอล หนึ่ง เหมือนกัน ยาวมากต้องปล่อยลงที่ แอล หนึ่ง ครับแล้วก็เบรกช่วย อู้ประเทศไทย engine brake แล้วก็มีเบรกช่วยนะครับ ไม่ให้เกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี คู่ใจของเรา adventure จริงๆ Fortuner ที อาร์ ดี All Wheel Drive หรือ Full Time มาเรื่อยๆตอนนี้เราเข้าสู่เขตของอำเภอสังขละบุรี ก็จะเลยไปที่ด่านเจดีย์สามองค์นะครับอีกยี่สิบกิโลเมตร ซ้ายมือก็คือบริเวณท้ายเขื่อนซึ่งเดิมเขื่อนนี้ชื่อว่าเขื่อนเขาแหลมนะครับก็มาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์ นี่เข้าสู่เขตอำเภอสังขละบุรีอีกห้ากิโลเมตรด่านเจดีย์สามองค์อีกสิบเก้ากิโลเมตร จะไปที่เจดีย์สามองค์ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยวกกลับมาที่สังขละ จุดเล่นน้ำแม่น้ำซองกะเรียครับด่านตรวจทหาร ไปเที่ยวกันครับ มาจากทองผาภูมิมาจากอีตองครับผม เดี๋ยวไปเที่ยวแล้วกลับแล้วครับผม จุดตรวจความปลอดภัยของทหาร ด่านเจดีย์สามองค์ชายแดนไทยพม่า ตำบลหนองลู ยินดีต้อนรับสู่ด่านเจดีย์สามองค์ โอ้เจริญแล้วนี่ เป็นเมืองหน้าด่านของไทยนี่แหละ มาถึงแล้วครับท่านผู้ชม ทอผู้เฒ่าพาเที่ยวมาจนถึงบริเวณด่านเจดีย์สามองค์ จากจุดยุทธศาสตร์ในการรบกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วตอนนี้ ถึงแล้วลูกน้ำมนต์ เราจะจอดรถที่บริเวณลานจอดรถนี้จะเดินไปถ่ายภาพแล้วก็จะกลับกันครับ ข้างๆบริเวณจอดรถก็จะเป็นวัดเจดีย์สามองค์ พระสยามเทวาธิราช พระเจดีย์สามองค์ พระเจดีย์สามองค์นี้ตั้งอยู่ในตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ประเทศไทย เดิมเรียกว่าหินสามกอง เป็นสถานที่สักการะของคนไทยโดยทั่วไปก่อนที่จะเดินทางออกจากเขตแดนไทยเข้าสู่เขตแดนพม่าแต่ครั้งโบราณกาล ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง พระศรีสุวรรณคีรี เจ้าเมืองสังขละบุรีของไทย ได้เป็นผู้นำชาวบ้านก่อสร้างให้เป็นพระเจดีย์สมบูรณ์ดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ สงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อ สิบหก ตุลาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก แผนที่ท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี มองไกลลิบๆดูนะครับ คือฝั่งของประเทศเมียนมา เป็นจุดยุทธศาสตร์ยุคประวัติศาสตร์ในอดีตระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่าครับ เอาซื้อของฝากเลยเหรอ ฝากใครบ้างครับลูก เอาเลือกเอาเลือกเอา
เลือกดูก่อนได้นะคะขนมของฝากมีค่ะ ขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
คิดถึงคนทางบ้านเลยเนาะน้ำมนต์เนี่ย มาถึงเห็นของฝากเอาทุกอย่าง You are here เก่าไปมากแล้ว บ้านไล่โว่ มันเป็นภาษาอะไรไล่โว่ กะเหรี่ยง อ๋อ จิบกาแฟดำ กาแฟบ้านไล่โว่ ที่ด่านเจดีย์สามองค์ อ้าว ริบลิ่วเลย <laughs> กาแฟดำจริงๆ ขม เด็กคนนี้ลองทุกอย่าง เดี๋ยวก็อ้วก ก็เป็นตลาดชายแดนไปเลย ขายสิ่งของเต็มเลยตรงนี้ อู้ กระทะทองเหลือง โอ้ขายสิ่งของ เป็นตลาดไปเลยครับ เพื่อนบ้านเราก็เข้ามาเที่ยว ผู้เฒ่าพาเที่ยวเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เจดีย์สามองค์ หรือด่านเจดีย์สามองค์ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีของประเทศไทย เชื่อมไปยังเมียนมาได้นะครับ พรมแดนสยาม ด่านเจดีย์สามองค์ ทางตรงข้ามไปก็จะเป็นสุดเขตแดนสยาม
เช็คอินถ่ายภาพทุกมุมกับ ด่านเจดีย์สามองค์ เสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ